วันที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ นายรุ่งโรจน์น้อยสงวนกำนันตำบลห้วยตามอน นายรุ่งโรจน์น้อยสงวนเป็นบุตรของคุณพ่อถาวรน้อยสงวน และแม่ละมุดน้อยสงวน ซึ่งเป็นผู้แรกเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านครูวอน หรือหมู่บ้านไทยถาวรในปัจจุบัน นายรุ่งโรจน์น้อยสงวนกำนันตำบลห้วยตามอน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยสมรสกับนางวชิรยาน้อยสงวน และมีบุตรทั้งสิ้น สี่ คน ประวัติการปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองกระทรวงมหาดไทย ได้รับเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านไทยถาวรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และได้รับการเลือกให้เป็นกำนันตำบลห้วยตามอนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมระยะเวลาในการเป็นนักปกครองท้องที่ สิบสี่ ปี เจ็ด เดือน โดยยึดหลักอุดมการณ์ในการปฏิบัติงาน ความผาสุกของประชาชนคือหัวใจของนักปกครอง และได้ปฏิบัติหน้าที่งานด้วยจิตอาสางานแห่งการให้ความดีงามทั้งปวงแก่เพื่อนมนุษย์ โดยเต็มใจ สมัครใจ อิ่มใจ ซาบซึ้งใจที่พร้อมจะเสียสละเวลาแรงกาย และสติปัญญาเพื่อสาธารณประโยชน์ ในการทำกิจกรรมหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ รางวัลที่ภาคภูมิ และภาคภูมิใจที่ได้เข้าเฝ้า และได้รางวัลจากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณ และได้รับการยกย่องจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เพื่อแสดงว่าได้อุทิศกำลังกายกำลังใจปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งกำนันมาด้วยความเรียบร้อยเป็นผลดีแก่ทางราชการจนอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ นับเป็นเกียรติประวัติแก่ตนเอง และวงตระกูลเป็นตัวอย่างอันดีแก่บุคคลทั้งหลายสืบไป
เกษียณทรงคุณค่าน้อมศรัทธาร้อยดวงใจ ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้นพ้นไปแต่คงไว้ความผูกพัน
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน
คืนที่เรืองแสงส่อง
การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย
คือแสงทองส่องค่า
แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
เปล่งประกายโย
คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน
ละลายให้สว่าง คนหลง
ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง
ทาง เห็นทางที่แสว
พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง
ง ดินเอ๋ยดิน
เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
ไร้ค่า
ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า
ใคร น้อมมาเปลี่ยนแปลง
วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย
ปั้นเป็นดา วสีทองส่องแส
ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน
ง คือน้ำแรง
ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง
ของครูทุกเขตกา
จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเห้มือน
โอ เหนื่อยมาแสนนา
เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน
น
คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย